ปืนลมยิงตะปูขาเดียว F 3 0ยี่ห้อดี a มปืนลมยิงตะปูขาเดียวรุ่น F 3 0ยี่ห้อดี a มครับเป็นปืนยิงตะปูสำหรับยิงงานไม้เช่นโครงไม้ไม้อัดไม้ไผ่ตู้เฟอร์นิเจอร์ฝ้าเพดานปืนรุ่นนี้จะไม่สามารถยิงงานจําพวกคอนกรีตหรือยิงเหล็กได้ครับอุปกรณ์ทั้งหมดภายในชุดกระเป๋า F 3 0นะครับแรกก็เป็นกระเป๋า รัปืน F30 นะครับเปิดออกมาแบบแรกที่จะเจอก็คือไปคู่มือการใช้งานนะครับถุงนี้เป็นน้ำมันแล้วก็ประแจหกเหลี่ยมสองอันนะครับอันนี้เปิดออกมาก็จะเป็นปืนตัวปืนลม F30 นะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบประกัน น้ำหนักตัวปืนอยู่ที่1.2กิโลกรัมขนาดตัวปืนกว้าง17.5เซนยาว23เซนหนา6เซนเซฟตี้อยู่ที่ไกลปืนอปเปอร์อยู่ที่ท้ายปืนสาม,มารถเสร็จใช้ง,งานได้เลยอันนี้เป็นสโคฟ F30 จะเห็นว่าเป็นความยาวสูงสุดที่ใส่ได้เนาามันจำกัดแค่นี้ครับ เราคือเทคอปผููนำเข้าและจัดจำหน่ายปืนลมปูยิ่งสายลมอุปรกรณ์ลมและเครื่องช่างหากสนใจาส,สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ช่องทางไลน์หรือสแกน QR code ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ